สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับ ครูจะมาทบทวนบทที่ 3 นะครับ วัสดุในชีวิตประจำวันนะครับ เรื่องแรกที่เราเรียนกันไปแล้วนะครับ ก็คือโพลิเมอร์นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาทบทวนความรู้ที่ได้เรียนกันไปนะครับ เรามาดูนะครับว่าโพลิเมอร์คืออะไรนะครับโพลิเมอร์นะครับก็เป็นสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่นะครับนะมากกว่า 10,000 โมเลกุลขึ้นไปนะครับ ซึ่งแต่ละโมโนเมอร์เนี่ยก็จะมารวมตัวกันนะครับนะสร้างด้วยพันธะโควาเลนต์นะครับ เราลองดูภาพด้านล่างนะครับ ภาพด้านล่างเนี่ยนะครับสีเหลือง 1 1 1 ก้อนตรงนี้นะครับ ครูแทนเป็น 1 โมโนเมอร์นะก็มาเรียงต่อกันแบบนี้จับกันด้วยพันธะโควาเลนต์นะครับ ก็เกิดเป็นโพลิเมอร์สายยาวเกิดขึ้นนะครับ แบบสายบนเนี่ยจะเป็นโพลิเมอร์ที่ประกอบไปด้วยโมโนเมอร์เป็นเพียงแค่ 1 ชนิดเท่านั้นนะครับ แต่ภาพด้านล่างสังเกตว่าโมโนเมอร์แต่ละตัวเนี่ยมันต่างชนิดกันนะครับ ก็จะเป็นโพลิเมอร์ที่ประกอบไปด้วยโมโนเมอร์มากกว่า 1 ชนิดมาเรียงต่อกันนะครับนะเราจะสังเกตเห็นว่าก็จะเห็นมีโมโนเมอร์มากกว่า 1 ชนิดเลยนะครับ ต่อมานะครับ ประเภทของโพลิเมอร์มีอะไรบ้าง ถ้าเราพิจารณาตามลักษณะการเกิดก็จะมี 2 ประเภท แต่ถ้าเราพิจารณาตามชนิดของโมโนเมอร์เนี่ยก็จะแบ่งได้เป็น 2 ประเภทเช่นเดียวกัน เรามาดูตามลักษณะการเกิดนะครับโพลิเมอร์แบบที่ 1 ก็คือโพลิเมอร์ธรรมชาตินะครับ ตามชื่อเลยนะครับ ก็เป็นโพลิเมอร์ที่เกิดตามธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น โปรตีนนะครับ ไหม เซลลูโลส แป้ง ยางธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าแบบที่2นะครับเป็นโพลิเมอร์สังเคราะห์นะครับโพลิเมอร์สังเคราะห์เนี่ยก็เกิดจากการสังเคราะห์ขึ้นมา โดยการนำโมโนเมอร์เนี่ยมาผ่านกระบวนการสังเคราะห์นะครับ กระบวนการสังเคราะห์ตรงนี้เราเรียกว่าปฏิกิริยา polymerization นั่นเอง แต่ถ้าเราพิจารณาตาม ชนิดของโมโนเมอร์เนี่ยก็จะมีชนิดแรกนะครับโฮโมพอลิเมอร์นะครับหรือว่าพอลิเมอร์เอกพันธ์นั่นเองนะครับโฮโมเนี่ยแปลว่าเหมือนนะครับนะเอกพันธ์ก็แปลว่าหนึ่งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นโพลิเมอร์แบบนี้ก็จะเกิดจากโมโนเมอร์ชนิดเดียวกันนะครับมาเรียงต่อกันจับกันมารวมกันด้วยพันธะโควาเลนต์อย่างที่ได้พูดไปแล้วนะครับนะก็จะมียกตัวอย่างเช่นแป้งเซลลูโลสแล้วก็พวกไกลโคเจนนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็น แบบที่2นะเราเรียกว่าโคพอลิเมอร์คำว่าโคแปลว่าร่วมกันนะครับก็เกิดเป็นพอลิเมอร์ร่วมนะครับนะสังเกตเห็นละในภาพนะครับก็จะมีโมโนเมอร์เนี่ยมากกว่า1ชนิดถูกไหมหรือว่าต่างชนิดกันมาจับกันเป็นสายยาวแบบนี้นะครับครูยกตัวอย่างเช่นโปรตีนแล้วก็ยาง SBR หรือว่ายางรถยนต์นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูสมบัติทางกายภาพนะครับสมบัติทางกายภาพเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับโครงสร้างของโพลิเมอร์นะครับโพลิเมอร์ก็จะแบ่งออกเป็น3ประเภทดังนี้นะครับแบบที่1เราเรียกว่าโพลิเมอร์แบบเส้นนะนักเรียนลองสังเกตดูว่าแบบเส้นก็จะมีลักษณะเป็นไงเป็นเส้นยาวๆแบบนี้เรียงต่อกันนะครับเหมือนสร้อยไข่มุกยาวๆเลยนะครับโครงสร้างแบบนี้เนี่ยก็จะมีความหนาแน่นมีจุดหลอมเหลวสูงแล้วก็มีลักษณะแข็งแล้วก็มีความเหนียวนะครับครูยกตัวอย่างเช่นนะครับโพลิเมอร์ไวนิลคลอไรด์หรือว่า PVC นั่นเองนะครับ อันที่2โพลีโพรพิลีนหรือว่า PP นะครับนะแล้วก็ตัวที่3นะครับโพลีสไตรีนนะครับ PS หรือว่าโพลีเอทิลีนชนิดความหนาแน่นสูงหรือว่า HDPE นั่นเองนะครับนะโครงสร้างแบบที่2นะครับเราเรียกว่าโครงสร้างแบบโพลิเมอร์แบบกิ่งนะครับนักเรียนสังเกตเห็นว่าจะมีโซ่นะเป็นสายยาวอยู่1เส้นเป็นสายหลักแล้วก็จะมีกิ่งที่แตกออกมาจากสายหลักนั้นนะครับนะสมบัติทางกายภาพก็จะมีความหนาแน่นแล้วก็มีจุดหลอมเหลวต่ำนะครับนะมีความยืดหยุ่นนะครับแต่ว่ามีความเหนียวต่ำนะครับเมื่อโดนความร้อนก็จะอ่อนตัวแล้วก็เมื่ออุณหภูมิต่ำหรือมีความเย็นก็จะแข็งตัวนะครับยกตัวอย่างเช่นโพลีเอทิลีนนะครับชนิดความหนาแน่นต่ำหรือ LDPE นะครับนะโครงสร้างที่3นะครับเราเรียกว่าโพลิเมอร์แบบร่างแหหนูลองสังเกตดูว่าจะมีเส้นหลักเนี่ยนะครับหลายเส้นแล้วก็จะมีกิ่งนะครับยื่นออกมาเชื่อมแต่ละเส้นนั้นเข้าด้วยกันนะครับสมบัติทางกายภาพแบบร่างแหเนี่ยก็จะเป็นสายยาวที่มีกิ่งเชื่อมกันแล้วก็มีจุดหลอมเหลวสูงนะครับมีความแข็งแต่มีความเปราะหรือแตกหักได้ง่ายนะครับ เมื่อมันขึ้นรูปแล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถหลอมเหลวนะกับ เปลี่ยนรูปร่างกลับไปเป็นแบบเดิมได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเมลามีนกับ เบกาไลท์นะครับนะต่อมามาดูประโยชน์ของพวกโพลิเมอร์บ้างนะครับประโยชน์อันแรกในเรื่องพวกพลาสติกนะครับที่เรานำมาใช้ประโยชน์ก็มีอยู่2ชนิดนะครับก็คือเทอร์โมพลาสติกกับพลาสติกเทอร์โมเซตนะครับนะมาดูตัวแรกก่อนนะครับเทอร์โมพลาสติกเนี่ยก็จะมีโครงสร้างแบบโซ่และแบบ เส้นตรงนะครับนะหรือแบบกิ่งก็ได้นะครับ เมื่อได้รับความร้อนเนี่ยมันก็จะอ่อนตัวนะครับเราก็จะเมื่อเย็นตัวก็จะมีความแข็งตัวเกิดขึ้นนะครับ สามารถที่จะนำไปหลอมเหลวนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ที่เราเรียกว่ารีไซเคิลนั่นเองนะครับครูยกตัวอย่างเช่นเทฟลอน ไนลอนนะครับ PVC โพลีเอทิลีนแล้วก็โพลีโพรพิลีนนะครับ แต่ถ้าเป็นพลาสติกเทอร์โมเซตเนี่ยโครงสร้างจะเป็นแบบร่างแห เพราะฉะนั้นเมื่อขึ้นรูปแล้วก็จะไม่สามารถที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ แล้วก็ พลาสติกแบบเทอร์โมเซตเนี่ยก็จะทนความร้อนความดันได้ดี แล้วก็ถ้าอุณหภูมิสูงก็จะแตกและไหม้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเมลามีน ซิลิโคน แล้วก็โพลียูรีเทนนั่นเองนะครับ เราลองมาดูการปรับ ใช้สมบัติของพลาสติกให้เหมาะกับการใช้งาน อันแรกนะครับเป็นพวกพลาสติกแบบโพลีเอทิลีนนะครับโมโนเมอร์หน่วยย่อยของมันเนี่ยก็คือเอทิลีนนั่นเอง ลักษณะของมันก็จะมีความเหนียวใสทนต่อสารเคมีนะครับ น้ำผ่านไม่ได้แล้วก็ไม่ทนความร้อนนะครับ ก็จะนำมาใช้ประโยชน์ในการทำถุงใส่ของเย็นนะครับ ถุงขยะของเล่นเด็กดอกไม้พลาสติกนั่นเอง ต่อมาโพลีสไตรีนโมโนเมอร์หน่วยเล็กๆ ที่มาจับกันก็คือสไตรีนนะครับ ลักษณะของโพลีสไตรีนเนี่ยก็จะมีความแข็งแต่มันเปราะไม่ทนต่อตัวทำละลายนะครับนะทนต่อกรดเบสนะครับไม่นำไฟฟ้าแล้วก็ไม่ทนความร้อนนะครับ ก็จะนำมาใช้ในการทำชิ้นส่วนตู้เย็น ตลับเทป กล่องใสหรือว่าโฟมบรรจุอาหารวัสดุลอยน้ำนั่นเอง อันที่ 3 นะครับโพลีไวนิลคลอไรด์นะครับโมโนเมอร์หน่วยย่อยก็คือไวนิลคลอไรด์ลักษณะก็จะมีนะเนื้อแข็งนะครับคงรูปทนต่อความชื้นทนต่อสารเคมีนะครับ เมื่อเรานำมาใช้เนี่ยนะก็จะมีความแข็งแรงทนทานนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรานำมาใช้ในการทำ ท่อ PVC นะครับ กระเบื้องปูพื้นนะครับฉนวนหุ้มสายไฟ แล้วก็ภาชนะบรรจุพวกสารเคมีต่างๆนะครับ ต่อมานะครับโพลีเตตราฟลูออโรเอทิลีนนะครับหรือว่าเทฟลอนนะครับโมโนเมอร์ของมันก็คือเตตราฟลูออโรเอทิลีนนั่นเองนะครับ ก็จะมีลักษณะเหนียวทนต่อสารเคมี ทนต่อความร้อน ผิวลื่น ทนต่อแรงกระแทกได้ นะเรานำมาใช้ประโยชน์ในการเคลือบภาชนะด้านในเพื่อไม่ให้ติด กับภาชนะนั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้อาหารติดนะครับ แล้วก็นำมาใช้ทำฉนวนไฟฟ้าปะเก็นแหวนลูกสูบนะครับ ลูกปืนในเครื่องยนต์นะครับนะต่อมาเป็นโพลีเอทิลีนเทเลฟทาเรตนะครับหรือว่า PET นะครับที่เราเรียกกันว่าขวดเพชรนั่นแหละนะครับโมโนเมอร์ของมันนะครับก็คือเป็นไดเมทิลเทเลฟทาเลตนะครับกับเอทิลีนไกลคอลนั่นเองนะครับลักษณะทางกายภาพก็จะมีความแข็ง ง่ายต่อการย้อมสี ทนความชื้นมีความเหนียว เราก็นำมาใช้ในการทำเส้นใยทำแหอวนทำขวดน้ำอัดลม แล้วก็ขวดน้ำดื่มชนิด แข็งและใส ก็คือขวดน้ำดื่มทั่วๆไปที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ต่อมาเป็นโพลีเมลามีนฟอร์มาลดีไฮด์นะครับนะโมโนเมอร์ของมันก็คือเมลามีนกับฟอร์มาลดีไฮด์ก็จะมีลักษณะทนความร้อนทนน้ำทนสารเคมี ส่วนใหญ่ก็นำมาใช้ในการ ทำเครื่องใช้ภายในครัวช้อนส้อมจานชามตะเกียบต่างๆนะครับ ต่อมาเรามาดูประโยชน์จากวัสดุที่เป็นประเภทโพลิเมอร์พวกยางบ้าง ก็จะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ประเภทที่ 1 เป็นยางธรรมชาตินะครับนะมันก็จะประกอบไปด้วยธาตุคาร์บอนกับไฮโดรเจนนะครับ เราเรียกว่าโพลีไอโซพรีนนะครับ นะเราก็นำมาใช้ประโยชน์ในการทำถุงมือแพทย์กับถุงยางอนามัยนะครับนะแบบที่ 2 ประเภทที่ 2 ก็คือยางสังเคราะห์นะครับ ยางสังเคราะห์เนี่ยก็จะสังเคราะห์นะมาจากโมโนเมอร์ที่ได้จากการกลั่นปิโตรเลียมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีความทนทานนะครับต่อการสึกกร่อนการขัดถูต่างๆ มีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ทำอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นโพลีบิวทาไดอีนนะครับหรือว่ายาง BR ก็นำมาทำยางรถยนต์ ยางล้อเครื่องบินนะแบบที่2 โพลีสไตรีนบิวทาไดอีนนะครับหรือว่ายาง SBR ก็นำมาใช้ในการทำยางรถยนต์ พื้นรองเท้าสายพานนะครับเหมือนกันเลยนะครับต่อมาเรามาดูประโยชน์นะจากโพลิเมอร์ประเภทพวกเส้นใยนะครับพวกไฟเบอร์ต่างๆนะก็จะมีอยู่ 3 ประเภทนะครับประเภทที่ 1 ก็คือเส้นใยธรรมชาติ ประเภทที่2นะครับเส้นใยกึ่งสังเคราะห์ แล้วก็ประเภทที่3นะครับเส้นใยสังเคราะห์นะครับเส้นใยธรรมชาติก็มีเส้นใยจากพืชแล้วก็เส้นใยจากสัตว์นะครับข้อดีของเส้นใยธรรมชาติก็คือดูดซับน้ำได้ดีนะครับระบายอากาศได้ดีแต่มันมีข้อเสียก็คือเมื่อถูกความชื้นเนี่ยมันก็จะขึ้นราได้ง่ายแล้วก็เมื่อได้รับความร้อนมันก็จะหดตัวด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นประเภทที่2นะครับเส้นใยกึ่งธรรมชาติเนี่ยนะก็จะมีอยู่2ชนิดก็คือเซลลูโลสนะครับเอซิเตตนะครับกับเลยอนนั่นเองก็จะมีข้อดีก็คือน้ำหนักเบานะครับนะเส้นใยพวกนี้ก็จะไม่ดูดซับความร้อนดูดซับเหงื่อได้ดีนะครับนะต่อมาชนิดที่3เป็นเส้นใยสังเคราะห์ก็จะมีอยู่2ชนิดก็คือไนลอนนะครับ กับดาครอนหรือว่าโพลีเอสเทอร์นะครับข้อดีของพวกนี้ก็คือน้ำหนักเบานะครับนะทนต่อการขึ้นราทนต่อจุลินทรีย์ต่างๆนะไม่ยับง่ายแล้วก็ไม่ดูดน้ำนะครับทนต่อสารเคมีซัก ได้ง่ายแล้วก็แห้งเร็วด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็ทบทวนในเรื่องของโพลิเมอร์ต่างๆนะครับ ตั้งแต่พวกพลาสติกนะครับ พวกยางนะ เส้นใยต่างๆนะ ก็หวังว่านักเรียนเนี่ยก็อาจจะได้ทบทวนบทเรียนไปในตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย